หลายคนทักเข้ามาถามนะครับว่าอยากลงทุนขายฝากกับจำนองผ่านแพลตฟอร์มเราจะทำยังไง อันดับแรกเลยนะครับทักเข้ามาก่อนเลยที่ ไลน์ แอดด้านบนนี้เลยอ่าแล้วปกติในทุกๆวันนะครับเราก็จะมีทรัพย์ให้เลือกลงทุนกัน โดยจะเอาทรัพย์เนี่ยลงตอนประมาณ สิบโมงเช้าแล้วก็จะให้มัดจำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่เหมือนเป็นซื้อซองอ่ะมัดจำไว้ก่อน ตอนจบเนี่ยสี่โมงเย็นเนี่ยลูกค้าไม่ได้เราก็จะโอนเงินคืนไป พอซื้อซอง หนึ่งหมื่น บาท ทางทีมงานเนี่ยก็จะส่งไฟล์ประเมินตัวเต็มให้ในไฟล์ประเมินตัวเต็มเนี่ยนะครับก็จะมีคู่เทียบให้เห็นว่าอ๋อเราเอาทาวน์เฮาส์อันนี้ครับเทียบกับอะไรบ้างนะครับจะได้เห็นเผื่อนักลงทุนเนี่ยจะโทรไป cross check หรือว่าบางคนนะครับขับไปดูเลย ก็ยังพอมีเวลาเพราะว่าโดยส่วนมากครับที่เลือกให้ลงทุนเนี่ยนักลงทุนบางท่านก็จะอาจจะลงทุนในทำเลที่คุ้นเคยใกล้บ้านจาก สิบโมงเช้านะถึงบ่ายสามนะครับก็จะมีเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงให้ลองนั่งศึกษากันดู ว่าข้อมูลที่เราส่งให้นะครับหรือว่าลูกค้าอาจจะขับไปดูเองหรือหาข้อมูลในเน็ตเพิ่มเติมนะครับว่าราคามันได้เสร็จแล้วประมาณบ่ายสามโมงก็จะให้ลูกค้าเนี่ยยื่นว่าจะลงทุนที่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เราก็จะประกาศผู้ชนะนะครับคือดอกเบี้ยต่ำสุดและเร็วสุด พอประกาศผลตอนบ่ายสามโมงครึ่งทีมงานก็จะโทรแจ้งหรือว่าไลน์แจ้งแล้วก็นัดทำธุรกรรมทางทีมงานจะขอบัตรประชาชนรายละเอียดผู้ที่จะรับและสรุปยอดถึงวันทำธุรกรรมก็เจอกันที่บ้านทางทีมงานโค้ชเต๊ะเนี่ยก็จะไปรออยู่ที่บ้านลูกค้า
Hello.
แล้วก็เดินดูบ้านว่าโอเคตรงปกตรงกับรูปนะแล้วก็จากบ้านไปกรมที่ดินแต่แล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งนักลงทุนก็พาร์ทเงินยอดวงเงินที่กู้ให้กับทางลูกหนี้โดยตรงเลย
Hello.
ส่วนทางเราก็จะได้แต่ค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับก็เป็นอันจบธุรกรรมที่กรมที่ดินและในระหว่างทางทางทีมงานโค้ชเต๊ะครับก็ยังดูแลนักลงทุนอยู่นะครับแล้วก็ดูแลลูกหนี้อยู่สมมติว่านะครับเงื่อนไขเป็นหักดอกล่วงหน้า สาม เดือนเราก็จะมีระบบซอฟต์แวร์ตามเก็บเงินให้ในวันทำธุรกรรมที่กรมที่ดินเราก็จะมีใบสรุปให้ว่าฝั่งลูกหนี้เนี่ยต้องจ่ายดอกวันไหน อาจจะติดต่อกันโดยตรงได้ แต่ถ้านักลงทุนไม่สะดวกเราก็จะเป็นคนช่วยเก็บดอกเบี้ยให้ ในระหว่างอายุสัญญา หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับเราก็จะดูแลการเก็บดอกเบี้ยให้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดผิดพลาดลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามที่ตกลงกันไว้ เราก็จะ action ให้เช่นติดตามทวงถามให้นะครับหรือว่าพูดคุยหรือแวะไปหาลูกหนี้ให้ สมมติเกิดแย่กว่านั้นทรัพย์ตกเป็นของทางนายทุน ก็ไม่ต้องกังวลเราก็จะช่วยขายหรือช่วยดำเนินงานต่างๆนะครับให้กลับมาเป็นเงินสดให้ก็ถือว่าครบวงรอบธุรกรรมของเราสำหรับฝั่งลูกหนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะชำระดอกเบี้ยได้นะครับจะทำยังไงดี เราก็จะช่วยแนะนำให้จะขายไหมหรือจะกลับไปกู้แบงก์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องว่ากันเป็นเคส by เคสถ้าสนใจนะครับก็สามารถทักไลน์แอดเข้ามาได้นะครับเรามีทีมงานดูแลตลอด เจ็ด วันครับผม